เขาให้ลูกน้องไปพ้นประตูบ้านรั้วบ้านหนูบอกว่าหนูบุกรุกชาวบ้านชาวช่องในนั้นมองหนูเหมือนหมาเหมือนหมูเหมือนหมาหนูอับอายมากคุณทนายโจ้หนูไม่รู้จักหรอกว่าเขาคือชื่อทนายโจ้แล้วเขาก็เอ็นหลังพูดเงี้ย คุณรู้ไหมผมอะทนายโจ้คุณรู้จักผมไหมเพราะคุณมันเจ๋งมากเขาพูดคำนี้คุณโอก็บอกขายเลยว่าให้วางดาว 100,000 บ้านในราคา 4.5 ล้าน ผ่อนเดือนละ 25,000 หญิงทำสัญญาวันที่ 13 กุมภาแล้วก็วางเงินจองไป 100,000 เข้าอยู่วันที่ 2 มีนาพออยู่ผ่อนไปได้สักระยะหนึ่งก็คือมีเจ้าหน้าที่ธนาคารมา 3 คนมาแจ้งหญิงว่าคุณ2 คนเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ยังไง
อืม
หญิงก็เลยบอกว่าหญิงซื้อบ้านต่อจากคุณโอชนิดาภาอังคณาวินทำสัญญาเช่าซื้อบ้านพร้อมที่ดินและวางเงินดาวอย่างถูกต้อง ธนาคารบอกว่ามันไม่ได้นะคุณบุกรุกบ้านธนาคารทรัพย์สินอันนี้เป็นทรัพย์ของธนาคารไม่ใช่ของคุณโอหลังจากนั้นวันที่ 20 มิถุนาเขาให้ลูกน้องไปพ้นประตูบ้านรั้วบ้านหนูบอกว่าหนูบุกรุกชาวบ้านชาวช่องในนั้นมองหนูเหมือนหมาเหมือนหมูเหมือนหมาหนูอับอายมากคุณโอมาอัดคลิปวิดีโอถ่ายรถหนูทุกคันวันดีคืนดีขับรถคันอื่นมาถ่ายคลิปวิดีโอบ้านหนูทุกคันคอยข่มขู่แล้วมีผู้ชายจากการลูกน้องเขาก่อนที่มาพ่นบ้านก็มาตะโกนโหวกเวกสบถคำหยาบคายข่มขู่ว่าเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเล่นกับนายกูเดี๋ยวมึงเจอมึงไม่ได้ตายดีแน่13 กุมภา คุณทนายโจ้หนูไม่รู้จักหรอกว่าเขาคือชื่อทนายโจ้แล้วเขาก็เอ็นหลังพูดเงี้ย คุณรู้ไหมผมอะทนายโจ้คุณรู้จักผมไหมเพราะคุณมันเจ๋งมากเขาพูดคำนี้วันที่ 19 หนูอดทนมาวันนี้เพื่อมารอพวกเขาอะ จิตใจพวกเขาทำด้วยอะไรหนูไปเกินเงินโกงเงินพวกเขาไหม
ใครเป็นคนไปพ่นคะ
ลูกน้องคุณโอค่ะ
ลูกน้องคุณโอ
โดยคุณโอเป็นคน
คุณโอยอมรับว่าลูกน้อง
ยอมรับ
และโอพิสิทธิ์อะไรไปพ่นบ้านเขาอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ บ้านหลังนี้มันยังเป็นของโอกรรมสิทธิ์
แต่โอทำสัญญากับเขาไว้นะ
เขาโอยกเลิกสัญญากับเขาไปแล้ว
และคืนเงินเขาป่ะ
สัญญา ในสัญญายกเลิกไม่ได้คืนเงินเพราะว่าบ้านหลังนี้โอรีโนเวทไปทั้งหมด 600,000
นี่นอนแบบนี้วันแรกคือซื้อตามสภาพไม่ได้มีรีโนเวทอะไรเลย
ใช่ ผ้าม่านก็ไม่มีหนูเอาเสื่อไปทำผ้าม่านแล้วหนูก็นอนแบบเนี้ยแล้วเอาพัดลมมาตัวนึงเพราะอยากมีบ้านนะแล้วเขาก็มาโกงอ่ะ
จะเยียวยายังไงแต่คุณโอก็บอกว่า
หาทางออก
600,000
แล้วใครจะเยียวยาโอคะ
ใครจะเยียวยาโอ 600,000
การที่เราแบบทำให้คุณทุกอย่างแล้วคุณบอกว่าโอ้ถ้างั้นฉันไม่รับรู้เรื่องอะไรของคุณเลยฉันขอเงินทั้งหมดกลับคืนอันเนี้ยถือว่าเห็นแก่ตัวมากค่ะ
หมายถึงว่าคุณโอทำเลวกับทุกคนใช่ไหมคะ
ต้องพูดแบบนี้เลย